ถ้าเราเห็นแก่เงินแล้วเราจะไม่เห็นพระเจ้า ถ้าเราเห็นพระเจ้ายิ่งใหญ่เงินที่จะลงทุนหรือว่าเงินที่จะงอกเงยออกมานั้นเป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้าโดยตรงเพราะฉะนั้นอย่าให้เราหลงในการที่จะโลภเพื่อจะได้เงินมา สวัสดีค่ะพี่น้องพบกันอีกแล้วนะคะหวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงการเงินในแผ่นดินแห่งคำทรงสัญญา อี พี ที่หกนะคะการลงทุนค่ะ ในฐานะผู้เชื่อเราต้องเข้าใจว่า พระเจ้าเป็นเจ้าของทุกอย่างแล้วก็เงินที่พระเจ้าประทานให้เรานี่ก็เป็นเงินที่มาจากพระเจ้าเป็นของพระเจ้าด้วยเพราะว่าในฮักไกเนี่ยในพระคัมภีร์ฮักไกนะคะบอกว่า พระยาเวห์บอกว่า เงินและทองเป็นของเราเพราะฉะนั้นเงินที่พระเจ้าประทานให้เราในการใช้จ่ายสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตของเราทุกๆวันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องอ่า รู้ว่านี่คือพระเจ้าประทานให้แล้วหากพระเจ้าประทานเงินให้เราแล้วเราจะนำเงินนี้ไปลงทุนในการที่จะให้เงินของเรามีมากขึ้นแล้วก็ให้เงินของเราเพิ่มขึ้นได้อย่างไรการลงทุนก็จะทำให้เรารู้ว่าเงินที่พระเจ้าประทานให้นั้นจะเกิดผลขึ้นมามากมายอย่างไรนะคะ เราต้องเข้าใจพื้นฐานก่อนนะคะว่า เราพื้นฐานของการที่จะลงทุนเงินเนี่ยมันจะทำให้เงินงอกเงยขึ้นมาแล้วก็เงินเพิ่มจำนวนขึ้นได้อย่างไง ในตัวอย่างนะคะพระเยซูก็ได้พูดถึงอุปมาเรื่องเงินตะลัน ในนั่นบอกว่ามีเจ้านายก็คือเจ้าของเงินที่ก่อนที่เขาจะออกเดินทางไปเมืองไกลเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะไปนานด้วยเขาก็เลยเรียกพวกท่านมาพบ ทาสของท่านน่ะมาพบแล้วก็ได้ ฝากเงินไว้ให้ทาสทุกคนในแต่ละคนก็ได้รับเงินฝากไว้แล้วเสร็จแล้ว ก็จากไปพวกทาสนี่ก็สองคนแรกนี่ก็นำเงินของตัวเองไปลงทุนเสร็จแล้วเขาก็ได้รับกำไร แต่มีทาสคนหนึ่งไม่ได้ลงทุนเลยเขาก็เก็บของเขาไว้แล้วก็เมื่อเจ้านายกลับมาปรากฏว่าสองคนนั้นได้มีผลกำไรเกิดขึ้นจากเงินที่เจ้านายฝากไว้เขาก็ได้รับผลตอบแทนจากกำไรที่ได้นั้นเจ้านายก็แบ่งกำไรให้แต่คนที่สามไม่มีการ ลงทุน เขาคงจะกลัวขาดทุนหรือว่าเขาคงจะกลัวว่ามันจะหายเขาก็เลยเอาไปฝังดินไว้เมื่อเจ้านายกลับมาเขาไม่มีผลกำไร เขาก็เลยไม่ได้รับกำไรที่จะได้เพราะฉะนั้น เจ้านายก็ชื่นชมยินดีในการเกิดผลของพวกทาสทั้งสองคนแรกแต่คนที่สามก็ทำให้เจ้านายเสียใจในการที่ไม่นำไปลงทุนเพราะฉะนั้นเจ้านายหรือว่าเจ้าของเงินเนี่ยเป้าหมายก็คืออยากจะให้เงินของเขาเพิ่มพูนขึ้นไม่ให้มีเท่าเดิมหรือว่าขาดหายไปเพราะฉะนั้นนี่ก็คือที่พระคัมภีร์พูดถึงเรื่องเงินค่ะ เราต้องลงทุนเงินโดยวิธีที่จะให้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าในพระคัมภีร์หนึ่งโครินธ์ได้พูดบอกว่าเหตุฉะนั้นถ้าท่านจะรับประทานหรือจะดื่มหรือจะทำอะไรก็ตามจงกระทำให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ท่านจะทำอะไรก็ตามนี่คือถ้าว่าเราเอาเงินไปลงทุนเนี่ยเงินของเราจะต้องเป็นเงินที่ ลงทุนแบบ สุจริตสุจริตก็คือทำให้ถูกต้อง ไม่เป็นที่ มีอะไรซ่อนเร้นเป็นที่บริสุทธิ์เป็นที่กระจ่างชัดแจ้งเพื่อเงินของเราจะเกิดผลหรือว่าเพิ่มพูนมากขึ้น ถ้าเราทำแบบสุจริตไม่ทุจริตเนี่ยธุรกิจของเราด้านการเงินก็จะมั่นคงยืนนานแล้วก็เกิดผลเงินของเราจะเป็นพรสำหรับชีวิตของเราและเป็นพรสำหรับคนที่อยู่รอบข้างและเป็นพรในคริสตจักรด้วย พระเจ้าเนี่ยจะทำให้ พระพรของพระองค์เกิดขึ้นกับชีวิตของเราแล้วก็ชีวิตของเราก็จะเป็นพรสำหรับคนที่อยู่ข้างๆด้วยเหมือนในพระคัมภีร์เอเสเคียลที่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะให้พระพรของพระองค์เกิดขึ้นกับประชากรของพระองค์และประชากรของพระองค์จะเป็นแหล่งแห่งพระพรในการที่จะให้คนรอบข้างได้รับพระพรนั้นจากพระเจ้าเมื่อเราลงทุนการเงินของเราน่ะเมื่อเป็นพระพรสำหรับคนที่อยู่รอบข้างและเป็นพระพรสำหรับเราเองเนี่ยแน่นอนพระพรนี้จะเกิดขึ้นในการที่จะให้ มีสิ่งของจำเป็นสำหรับตัวเราและผู้อื่นในการที่จะใช้เงินที่พระเจ้าประทานให้เนี้ยแล้วก็ในพันธกิจของพระเจ้าอีกมากมายเงินที่เกิดเป็นพรแบบสุจริตมันจะ อยู่กับเราและมันจะงอกเงยแล้วมันจะไม่ขาดมือเลยเงินจะมาแบบไหลมาเทมาเรื่อยๆตาม น้ำพระทัยของพระเจ้าและเป็นการอวยพรที่มาจากพระเจ้าและพระพรเหล่านั้นก็จะไปสู่คนอื่นจะไปสู่พันธกิจของพระเจ้าได้อย่างมากมายนี่คือพระพรสำหรับตัวเราเองและก็คนอื่นด้วยค่ะ การลงทุนที่เป็นอันตรายก็คือว่าเราอยากจะลงทุนเงินที่พระเจ้าประทานให้เราเนี่ยเราอยากจะได้รับผลตอบแทนที่มากแล้วก็เร็วเกิดผลอย่างรวดเร็วทันใจของเราเองแล้วก็สำหรับจิตวิญญาณของเรามันก็จะทำให้เกิดความโลภเราอยากจะได้มากขึ้นมากขึ้นโดยความต้องการฝ่ายเนื้อหนังแล้วก็ฝ่ายวิญญาณนี่ก็จะทำให้เรา หดหู่ด้วยไม่เจริญในทางของพระเจ้าด้วยมันจะเกิดอันตรายขึ้นเมื่อเรามีเงิน ที่ได้มาแบบทุจริตหรือว่าไม่ถูกต้องไม่เป็นที่ถวายเกียรติยศแด่พระเจ้าไม่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าไม่เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะสิ่งที่จะเป็นอันตรายเพราะว่าเงินเนี่ยเป็นของที่พระเจ้าประทานให้แต่ถ้ามาโดยที่ไม่ใช่วิธีของพระเจ้าแล้วก็ไม่ใช่ที่จะสนับสนุนพันธกิจของพระเจ้าด้วยเนี่ยนี่มันเป็นอันตรายแน่นอนพี่น้องมันจะทำให้เราทั้งหลายหลงละเลงไปกับอำนาจของเงินพี่น้องเคยได้ยินไหมคำว่าอำนาจของเงินเนี่ยเงินที่ไม่ใช่เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้ามันจะมีอำนาจควบคุมชีวิตของเราบังคับเราให้เราเห็นแก่เงินพูดง่ายๆเหมือนคนทั่วไปที่เขาพูดกันเข้าใจง่ายถ้าเราเห็นแก่เงินแล้วเราจะไม่เห็นพระเจ้า ถ้าเราเห็นพระเจ้ายิ่งใหญ่เงินที่จะลงทุนหรือว่าเงินที่จะงอกเงยออกมานั้นเป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้าโดยตรงเพราะฉะนั้นอย่าให้เราหลงในการที่จะโลภเพื่อจะได้เงินมา เพื่อจะให้ชีวิตของเรามีปัญหาหรืออันตรายกับจิตวิญญาณของเราจิตวิญญาณของเราเป็นจิตวิญญาณที่พระเจ้าต้องการจะให้เติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าไม่ใช่ว่าจะเป็นจิตวิญญาณที่จะเสื่อมทรามจิตวิญญาณที่ไม่เชื่อฟังจิตวิญญาณที่ถวายเกียรติกับพระเจ้าก็คือการเอาเงินไปลงทุนในทางที่สุจริตไม่ทุจริตค่ะ เคยได้ยินประโยคนี้ไหม การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุน ต้องตัดสินใจ ในการลงทุนหมายความว่าการลงทุนที่มีความเสี่ยง อะไรที่ได้รับผลตอบแทนสูงๆ ก็ยิ่งมีความเสี่ยงมากโอกาสได้รับผลตอบแทนน้อยๆก็เสี่ยงน้อย นี่เป็นเรื่องธรรมดา หนึ่ง ปรึกษากับพระเจ้าก่อน พระเจ้าของเราทรงเป็นหลายหลายอย่างเช่นพระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็น อาหารแห่งชีวิตพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงแกะ ปรึกษาพระเจ้าก่อนพระเจ้าเป็น ที่ปรึกษามหัศจรรย์ ปรึกษาพระเจ้าด้วยการอธิษฐานหรือการพูดคุยกับพระเจ้าฟังเสียงของพระเจ้าก่อนว่าก่อนที่จะเราจะเอาเงินที่พระเจ้าประทานให้เนี้ยไปลงทุนเกี่ยวกับเรื่องไหนวิธีไหนอย่างไรให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคโควิดในช่วงโควิดวิกฤตของชีวิตเนี่ย การระบาดของ โควิดทำให้หลายอย่างหยุดชะงักเราต้องปรึกษาพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นองค์ปรึกษาที่มหัศจรรย์ถามพระเจ้าว่า ควรจะลงทุนในเรื่องนี้ไหมควรจะลงทุนแบบนี้ไหมหรือไม่ควรจะลงทุนรอก่อน เพื่อจะได้ไม่ขาดทุนถ้าพระเจ้าไม่ให้เราลงทุนเราก็ต้องอ่า หยุดคิดแล้วก็ให้พระเจ้าได้ บอกเราหรือว่าพระเจ้าอาจจะบอกเราว่าช่วงนี้ลงทุนใช้เวลากับตัวเองก่อน ค้นหาของประทานที่พระเจ้าให้สำหรับตนเองตนเองมีของประทานอะไรพัฒนาของประทานนั้นแล้วก็ฝึกในการที่จะใช้ของประทานนั้นเพื่อเราจะใช้สำหรับตนเองและผู้อื่นไม่ใช่เฉพาะคนหนึ่งคนใดใช้ของประทานเพื่อกันและกัน มีคำถามว่าวันนี้คุณรู้แก่ใจตัวเองหรือยังว่าพระเจ้าให้ของประทานสำหรับคุณเองเป็นอะไร แล้วก็คุณได้ใช้ของประทานนั้นอย่างไงแล้วก็คุณหาโอกาสที่จะใช้ของประทานนั้นแบบไหนไหมเพื่อที่สำคัญก็จะ เป็นประโยชน์สำหรับสำหรับเราในช่วงที่เรายังไม่ได้ลงทุนในด้านการเงินอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราจะลงทุนเรื่องเวลากับตนเองในการที่จะค้นหาของประทานได้ค่ะ สองถามตอบตัวเองก่อนว่าเราจะลงทุนในเรื่องเงินเนี่ยในเรื่องต่างๆเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้น ถามแล้วก็ตอบว่าเรื่องเหล่านี้สอดคล้องกับพระคัมภีร์ไหม เราเห็นคนอื่นลงทุน คนอื่นได้เงินเราเห็นคนอื่น ทำนั่นทำนี่ได้เงินมาเราก็อยากจะทำเหมือนเขาด้วยแต่เราต้องมีคำตอบที่ชัดเจนว่าเรื่องที่คนอื่นทำน่ะเรื่องที่เราอยากจะทำด้วยนั่นน่ะมันสอดคล้องกับพระคัมภีร์ไหมถ้ามันสอดคล้องกับพระคัมภีร์ เป็นสิ่งที่พอพระทัยพระเจ้าพี่น้องเราลงทุนได้แต่ถ้าไม่สอดคล้องกับพระคัมภีร์เราไม่ต้องทำขืนทำมีแต่เจ๊งหรือว่าขาดทุนหรือว่าไม่มีกำไรหรือว่าทำให้เราไม่สามารถที่จะ ไปต่อได้มันจะหยุดชะงักถ้าไม่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือว่าไม่สอดคล้องกับพระคัมภีร์แต่ถ้าเราลงทุน เราก็มีความคาดหมายใช่ไหมพี่น้องเราก็อยากจะได้มากเราก็อยากจะให้เพิ่มพูนขึ้นเราไม่อยากจะให้มันหยุดหรือว่าไม่อยากจะให้มันแย่ลงยุ่งยากขึ้นแต่เราอยากจะให้มันเจริญเติบโตขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องมีคำตอบและคำถามว่าสอดคล้องกับพระคัมภีร์ไหมที่เราจะลงทุนโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานา สาม วางแผนหรือศึกษาการลงทุนเงินของเรา การที่เราต้องมีผู้เชี่ยวชาญหรือว่าปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเขามีความชำนาญเขามีความรู้พื้นฐานในเรื่องที่จะลงทุนการเงินเขาจะให้คำแนะนำที่ดีกับเราหรือเราต้องศึกษาด้วยตนเองต้องมีความเข้าใจอย่างชัดเจนว่าเงินที่เราจะลงทุนคือเงินที่พระเจ้าประทานให้เนี่ยมันจะงอกเงยขึ้นมันจะมากขึ้นด้วยวิธีไหนในพระคัมภีร์ลูกาพระเยซูคริสต์บอกว่า ไม่มีคนหนึ่งคนใดที่คิดจะสร้างบ้านเขาจะไม่นั่งลงศึกษาดูก่อนว่าเขาจะสร้างให้สำเร็จได้ไหมการที่ศึกษาดูก่อนนี่ก็แสดงว่าจะทำให้มั่นใจว่าการจะสร้างหรือการจะลงทุนอะไรนะมันจะสำเร็จตามที่คาดหมายได้ก็ต้องมีการวางแผนและก็ศึกษาก่อนเพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้เงินของเรารั่วไหลหรือว่าทำให้ ขาดหายไปเนี่ยด้วยการที่เราจะต้องมีการวางแผนแล้วก็ศึกษาในการที่จะลงทุนแน่นอนเมื่อเราศึกษาแล้วก็กล้าที่จะลงทุนเนี่ยเงินของเราก็จะเพิ่มพูนขึ้นและเงินของเราก็จะมาแบบไม่ขาดมือแล้วเราก็จะได้ ไม่เป็นหนี้เป็นสินด้วย สี่ มอบความไว้วางใจในพระเจ้าฟิลิปปีบทที่สี่ข้อหกบอกว่าอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆอย่าทุกข์ร้อนก็คือไม่ทุกข์ใจไม่ร้อนใจไม่กังวล แต่มอบทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพระเจ้า บางครั้งเราอาจจะขัดสนเรื่องเงินเราอาจจะอยากจะลงทุนเราต้องอธิษฐาน วิงวอนกับการขอบพระคุณ เราต้องมอบความไว้วางใจให้พระเจ้า เราไม่มีเงินเราก็ยังยิ้มได้อยู่ใช่ไหมพี่น้อง ทำไมถึงยิ้มได้เรายิ้มได้เพราะเรามีพระเจ้า พระเจ้าของเราเป็นแหล่งเป็นเจ้าของของเงินและทองในฮักไกบทที่สองข้อแปดได้พูดไว้ใช่ไหมคะบางครั้งเราขาดเงิน แต่เราไม่ลืมพระเจ้า เราอธิษฐานพระเจ้าด้วยความเชื่อและไว้วางใจพระเจ้าจะเป็นผู้ประทาน สิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตของเราแล้วก็ประสบการณ์ในเรื่องของการเงินการลงทุนเงินก็เหมือนกันเราต้องมอบไว้กับพระเจ้าเพราะพระเจ้าจะให้เราเห็นการอัศจรรย์ในเรื่องเงินเงินเงินหรือว่าการลงทุนเงินเนี่ยในด้วยการที่เรามอบความไว้วางใจให้พระองค์เราจะเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตของเราแล้วก็เป็นวิธีที่พระเจ้าต้องการให้เราใช้ชีวิตด้านการ ลงทุนเงินของเรามอบความไว้วางใจให้พระองค์เท่านั้นเพราะพระองค์เป็นเจ้าของเงินและพระองค์ได้ประทานให้กับเราแน่นอนพระองค์ก็ต้องให้ ต้องการที่จะให้เงินของเราเพิ่มพูนด้วยการที่จะ มอบความไว้วางใจในพระองค์ค่ะ ขอพระเจ้าเพิ่มพูนพี่น้องทั้งหลายในการที่จะลงทุนการเงินนะคะเพราะเราไม่ได้ลงทุนเพื่อตัวของเราเองแต่เราลงทุนเพื่อ คนรอบข้างและเพื่อพันธกิจของพระเจ้าในคริสตจักรการลงทุนเงินของเรา เรามีความเชื่อว่าพระเจ้าต้องการให้มีกำไรเกิดขึ้นในการลงทุนแต่กำไรนั้นเมื่อได้แล้วก็เป็นที่ถวายเกียรติยศแด่พระเจ้าและขั้นตอนในการที่เราพูดมาถึงเรื่องการลงทุนเงินเนี่ยก็จะเป็นวิธีที่จะช่วยให้เราทั้งหลายได้เห็นและเข้าใจอย่างชัดเจนว่าเงินที่พระเจ้าประทานให้เนี่ย ถ้ามีการลงทุนจะเป็นการลงทุนที่มาจากพระเจ้าเพื่อพระเจ้าและเพื่อพันธกิจของพระองค์ไม่ใช่เพื่อตัวของเราเองเพราะว่าพระเจ้าต้องการที่จะให้เราทั้งหลายมีส่วนสนับสนุนในพันธกิจของพระเจ้าให้เจริญเติบโตในหลายๆด้านในช่วงวิกฤตของชีวิตนี่การลงทุนเรื่องเงินก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายจะต้องคิดใคร่ครวญให้ แน่ใจและก็มั่นใจแล้วก็ถ้ามีการลงทุนเกิดขึ้นแน่นอนสิ่งเหล่านี้มอบทุกอย่างไว้กับพระเจ้าด้วยการไว้วางใจในพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะ